สวัสดีนะคะ ตอนนี้ คุณแม่จะพามาหาเห็ดนะคะ เข้าไปดูกันเลย ว่ามีไหมเอ่ย โอ้ย ติดป่า ติดป่าแล้วนะคะตอนนี้ โอ้ยเราเจอแล้ว นู่นนะคะเดี๋ยวเราจะซูมให้ดู นู่นเห็ดตับเต่า เจอแล้วหนึ่งดอก นี่นะคะโอ้ โอ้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  นี่ ขาใหญ่มากเลยนะคะ จะมีเพื่อนไหมเนี่ย นี่นะ โอ้ น่ากินมากเลย เดี๋ยวเราหาเพื่อนเขาก่อนนะคะว่ามีไหม ส่องดูนะคะ เอ้ย เห็นอยู่นั่นอีกแล้วอันนึง เดี๋ยวเราไปเก็บกันเลยลองข้างๆก่อน ไปตามกันไปเลยค่ะ ไปค่อยๆไป เฮ้ย โอ้เจอสองสามดอกเลย โอ้ดอกใหญ่ด้วยนะ ไปไปมุดไป โอ้โหคนก็ตัวใหญ่ ทางไปก็เล็กๆเนี่ยฮะ เดี๋ยวทางก่อนเห็นไหมเอ้ยโอ้ <laughs> เห็นหรือยังนี่นี่ เอ้ย ไปเก็บกัน โอ้โห สามสี่ดอกเลยไม่ใช่สองสามดอกนะนี่ โอ้ โอ้ไม่ใช่สี่นะห้าแล้วตอนนี้ นี่นะคะหนึ่ง นู่นสอง โอ้ยอยู่นู่นอีกหนึ่ง นี่อีกหนึ่ง ว้าว เรามาตรงนี้ก็อิ่มหนึ่งคนเลยนะตรงนี้ ได้ได้แกงหนึ่งเลยนะตรงนี้ เฮ้ย เก็บก่อนเฮ้ย โอ้โหโอ้โหนี่นะ ว้าว อ่าถ้าจะพาน้องงามโชคมาเก็บด้วยก็ ก็คงเข้ามาไม่ได้นะ <laughs> สงสัยต้องติดนะ ขนาดคุณแม่เข้ามาก็ ยังทุลักทุเลเลยนะคะเดี๋ยวขอนั่งก่อน ขอนั่งดีๆก่อน นี่ เอ้ย นะคะเขาก็เริ่ม เริ่มโตแล้วเนาะ เริ่มบานแล้ว นี่ ว้าว โอ้โหเห็นอีกแล้ว โอ้โหโอ้โห โอ้โหเขาอยู่ตรงนี้กัน เป็นกลุ่มเลย นี่นะคะ เดี๋ยว โอ้โอ้โอ้ นี่ นี่นี่ เดี๋ยวยังเหลืออีก อุ้ย มือก็สั้นโอ้ยตายแล้ว มือข้าพเจ้าสั้นเหลือเกิน นี่นะ <laughs> โอ้ย ว้าวว้าว ดูนะอืม อืมมีกระดอกใหญ่ๆเลย ปึงปังวลังวู่ อืม ยังเหลืออีกดอกหนึ่งนะนี่ เดี๋ยว คุณแม่ขออนุญาต แป๊บหนึ่ง ไม่ใช่แค่ดอกเดียวนะคะหลายดอกเลย นี่ โอ้ นี่นะคะ โอ้ โหเขาอยู่กันเป็นกลุ่มเลย นี่ นี่ค่ะท่านผู้ชม นี่ โอ้โห นี่นะคะ เดี๋ยวแม่จะเก็บก่อน โอ้โห นี่อีกดอกหนึ่งโอ้โหนุ่นอีก โอ้โหโอ้โห โอ้มีดอกเล็กด้วย โอ้โห มีเจ้าตัวเล็กด้วยโอ้อยู่บนโคนก็มี เนี่ยอยู่บนโคนบนต้นไม้ เมื่อกี้ยังไม่เห็นนะเนี่ย โอ้ สุดยอดเลย สุดปัง โอ้ย โอ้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 โทรศัพท์ก็จะไปเพราะโทรศัพท์อ่ะเดี๋ยวขอเอามาไว้กับเพื่อนเขาก่อน เอ้ยนี่ นี่นะคะ อ่านี่ปลาที่เราเห็นเมื่อกี้ นี่ยัง โอ้ยเราเราไม่เห็นตัวนี้เรากลับมาคืนเราเห็นเจ้าตัวเล็กเนี่ยนะคะ เอ้ย นี่ไหน เดี๋ยวคุณแม่ทำให้เห็นนะคะ ไหนเอ่ยนี่ เมื่อกี้คุณแม่หาไม่เจอนะคะกลับมาอีกรอบเห็น หันหลังมาเอาเอาเห็ดไว้เลยเห็น พวกเขาตัวเล็ก <laughs> นี่ เขาตัวเล็กเราก็เลยไม่เห็นเอา ไปดูกัน เพราะว่าเขาก็ต้องมีเพื่อนเขาอยู่ตรงนี้เป็นกลุ่มใหญ่เลยนะคะ เมื่อกี้แม่เห็นอยู่ตรงไหนนู่นอยู่นู่นอันนึง เฮ้ย ไหนล่ะอยู่นี่ไง นี่นะคะ โอ้ก็ไม่ได้อยู่คนเดียว เขามีเจ้าตัวเล็กด้วย นี่นะคะ นี่เจ้าตัวเล็กของเขา เอ้ย แล้วเขาคือ เขาเป็นคุณยายแล้ว คนนี้เขาเป็นคุณยายแล้ว เพราะว่าเขาบานแล้ว เขาบานเบอะแล้ว โอ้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  นี่นะคะ เฮ้ย เสียงใคร เสียงใครมา เสียงคนมาแล้ว เสียงคนมาแล้ว นี่ เห็นไหมนาย เออ นั่นแหละ ป่านี้เยอะเลย นั่นแหละ อยู่ฝั่งนู้นแหละ หาเลย แม่จะหาฝั่งนี้ เอาไป ไหนพี่เสียเห็นอยู่ตรงไหน เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เห็น ไม่เห็นพี่เสียเลย โอ้ พี่เสียได้บานเบลอเลย อันใหญ่เลย หาเลยลูกหาเลย โอ้ สุดยอดมากเลย ป่านี้เยอะมากเลย แล้วก็มีแบบว่าที่เขาเปื่อย เปื่อยทิ้งนะคะ ตรงนี้คนไม่ได้มาหาแล้วเขาก็แก่ตัวเขาก็เปื่อยเป็นเชื้อต่อไปนะคะ เป็นรุ่นต่อไปนะคะ หาดีๆลูก เพราะว่าแม่หายังไม่ทั่วหรอก ตัวเล็กก็เห็นนะ พี่เสียโหมบอยู่นะ เป็นทหารโหมบ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างหน้า พี่เสียเขาทำอะไร เขาโหมบเป็นทหารแล้วนะตอนนี้ อันนั้นไม่ได้ดูทางนู้นหรอลูก
ยังเอาเห็ดก่อน
เอาเอาเห็ดก่อน
หาฝั่งนู้นอ่ะทำไมไม่หาย
พี่เสียมุดมาเอาเห็ดคุณแม่แล้วนะคะ นี่ โอ้ มีกี่ขานับดูสิ ได้กี่ขาดูดูตัวเล็กน่ะ <laughs> ตัวเล็ก
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหก เจ็ด แปด
อืม
เก้า
อืม
สิบ
อืม
เอ็ด สองสามสี่
โอ้ ที่เดียวนะคะ ที่เดียวได้สิบสี่ดอกเลยนะคะ แล้วดอกแบบว่า ดูนะโอ้ แซ่บแซ่บไหมฮะ นี่โอ้เป็นผลงาน ถือดีๆเลยเอาไปหมดยัง
ไปหาฝั่งนู้นก่อน
แล้วนี่ ไปนะคะ
ตรงนั้นยังไม่เห็น
ไปแล้วไปแล้วพี่เซียไปแล้ว ทางนี้ ไปดูกับพี่เซียวะนั่นแม่ได้เยอะเลย ติด <laughs> พี่เซียติดน้ำแล้ว ทหารติดน้ำแล้วค่ะตอนนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด ซับสไครบ์ ให้กับงามโชคบักหลา Family ของเราด้วยนะคะ วันนี้ คุณแม่กับกับน้อง มาหาเห็ดนะคะ หาเห็ดตับเต่านะคะ ได้แล้ว สวัสดีค่ะ